สวัสดีครับ ผมอเล็กจาก N.R. Autoseats นะครับ แล้ววันนี้นะครับเราได้รับภารกิจพิเศษนะครับ โดยการต้องนำวีลแชร์ ตัวอย่างนะครับ Option A และ Option C ไปให้ลูกค้าได้ทดลองนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่จังหวัดชลบุรีนะครับ เราได้นัดลูกค้าไว้เวลาประมาณสักบ่าย 2 โมงนะครับ นี่ก็ใกล้เวลาแล้วนะฮะ เดี๋ยวยังไงเราเดินทางต่อกันเลยดีกว่าครับผม เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปเลยครับ
และตอนนี้นะครับเราก็เดินทางมาถึงที่บ้านลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ลูกค้านะครับได้ทดลองวีลแชร์ของเราทั้ง 2 รุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นวีลแชร์ Option C ที่ขับเคลื่อนด้วยระบบไฟฟ้านะครับแล้วก็เป็นวีลแชร์ Option A นะครับลูกค้าท่านใดที่ต้องการทดลองใช้งานสินค้าจริงแบบนี้นะครับ สามารถติดต่อตามที่อยู่ แล้วก็ข้อมูลด้านล่างนี้เลยนะครับ ส่วนคลิปหน้านะครับเราก็จะไปกันที่จังหวัดไหน ฝากติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ